วันนี้จะต้องอ่านหนังสือเยอะๆหน่อยพรุ่งนี้จะสอบแล้ว
พรุ่งนี้สอบที่ไหน อีกสองวันสอบไม่ใช่เหรอ
สองวันเหรอ
ใช่แล้วอีกสองวันจะเตรียมสอบแล้ว ว่าแต่ว่าพี่ฝนอ่านหน้านี้มาสี่ชั่วโมงแล้ว
สี่ชั่วโมงก็ใช่ไงเพราะว่าฉันยังทำข้อนี้ไม่ได้เลยนะปุ๊กปิ๊ก
ไปหาพี่เอกดิ
ใช่กำลังจะบอกเลยว่าฉันตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจทำอะไรอ่ะ
ตัดสินใจว่าตอนนี้ขอพักก่อนไม่ไหวทำไม่ได้
ข้อนี้ตอบว่าอะไรเนี่ย ทำไมยากจังเลยอะโบ เกิดอะไรขึ้นนะ หรือเพราะว่าเราไปรับทำงานพิเศษมากเกินไป ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจบทเรียนในช่วงนี้เลยอะ
พี่เอกอยู่บ้านหรือเปล่าเมื่อกี้ยืนอยู่หน้าบ้าน
บูบูบู
แล้วทำไมเข้ามาในบ้านเฉยเลย
เมื่อกี้ยืนอยู่หน้าบ้าน แต่ตอนนี้จะต้องรีบกลับไปทำงานแล้ว
<laughs> ทำไมเป็นนินจาเหรอ
เป็นนินจาเหรอ
ใช่เมื่อกี้นะยืนอยู่หน้าบ้านเห็นนะ
ยืนอยู่หน้าบ้านอะไร พี่เอกนั่งอ่านหนังสืออยู่ต้องนานแล้วที่ยืนอยู่หน้าบ้านเมื่อสองชั่วโมงก่อน
สองชั่วโมงก่อนที่ไหนพี่ฝนเห็นอยู่เมื่อกี้นี้
แล้วมีธุระอะไรอ่ะพี่ฝน
คือว่า
ว่า
อ่านหนังสือไม่เข้าใจอ่ะ
แย่จัง เรื่องนั้นพี่เอกช่วยไม่ได้เลยนะช่วงเนี้ย
<laughs> โธ่นึกว่าจะมาช่วยติว
ก็อยากจะช่วยติวอยู่หรอก นี่อ่านนะทำโจทย์ข้อนี้มาสามชั่วโมงแล้วนะ
ทำไงดีล่ะทีเนี่ยถ้าพี่เอกทำข้อนี้ไม่ได้นะนะพี่ฝนก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
แต่ว่าคณิตศาสตร์ข้อนี้ยากมากๆเลยนะพี่ฝนนะ
ใช่ยากมากเลยพี่ฝนนะนะให้ปุ๊กปิ๊กช่วยสอนตั้งสี่ชั่วโมงที่แล้วปุ๊กปิ๊กก็ยังทำไม่ได้เลย
ก็ฉันทำไม่เป็นนะ ฉันไม่ชอบคณิตศาสตร์นะ ถ้าเป็นศิลปะแล้วก็ฉันเก่งนะจะบอกให้
แล้วเราจะทำไงดีนะ
นั่นน่ะดิ เราจะทำยังไงดี นี่พี่เอกปัดแมงวันมาพักใหญ่แล้วเนี่ย บูบูบู
โบโบว่าไง
โบบอกว่า ลองไปหาโรงเรียนกวดวิชาดูดีไหม
โรงเรียนอย่างนั้นเหรอ
โรงเรียนกวดวิชาเหรอโบ อืม ก็ดีเหมือนกันนะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
แล้วก็อะไรพี่ฝน
มีอะไรให้กินบ้างไหมตอนนี้หิวมากเลย
น่าจะยังไม่มีอะไรนะ พี่เอกยังไม่ได้ไปซื้อของที่ตลาดเลย
จริงด้วยที่บ้านก็กับข้าวหมดแล้วปุ๊กปิ๊กงั้นตัดสินใจใหม่
จะทำอะไรพี่ฝน
เราไปหาโรงเรียนกวดวิชาก่อนดีกว่า
ในเมืองซากุระมีโรงเรียนกวดวิชาให้ด้วยงั้นเหรอ
มีต้องมีอย่างแน่นอน
บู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  ฮะ อะไรนะเจ้าโบ มีอยู่ มีอยู่ตรงสี่แยกเนี่ยเหรอ โรงเรียนกวดวิชานะ
นั่นไงฉันว่าฉันก็เคยเห็นเหมือนกันนะ
โรงเรียนกวดวิชาตรงนั้น อ๋อ ที่เป็นห้องแล้วมีสองชั้น
ทำไมนึกนานจัง
เข้าใจแล้ว นึกนานแล้วสิ เพราะว่าตอนนั้นเคยไปจัดห้องอยู่ จัดให้กับอาจารย์มะเหมียวนะ
ใช่จำได้แล้วมาเร็วเข้า
บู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 
โบบอกว่าไง
โบบอกว่าเขาไม่ได้เรียนตอนกลางวันนะ เขาเรียนตอนกลางคืน
เรียนกวดวิชาตอนกลางคืนจริงด้วยสินะส่วนใหญ่แล้วก็จะไปเรียนหนังสือตอนกลางวันมาเรียนพิเศษตอนกลางคืนนี่นะ
ที่นี่นะเหรอ
ใช่ที่นี่แหละ
อืม ครั้งสุดท้ายที่เบรกขึ้นไปไม่เห็นมีใครอยู่เลยนะ
ก็เขายังไม่เปิด
บู
โบบอกว่า
โบบอกว่ารอด้วย
มาเร็วเข้า
เลี้ยวเข้าไปทางนี้
ใช่เลี้ยวขวา
นี่ไง โรงเรียนกวดวิชา
เพราะฉะนั้นวันนี้วันศุกร์พอดี
วันศุกร์อะไรพี่ฝน
ก็เมื่อกี้พี่ก็บอก
เขาบอก Friday ไม่ได้หมายความว่าวันศุกร์
เอาเหรอ
ไม่ใช่คนละ Friday กันก็บอกว่าวันนี้เป็นวันที่ดี
วันนี้เป็นวันที่ดีนี่ไง
ดีนะอ่านภาษาอังกฤษออก เอาละเข้าไปเลย
เห็นมาบอกแล้วว่าพวกเราจะต้องมาเรียนเพิ่มเติม
แต่ว่า ไม่มีคนอยู่เลยสักคนเดียวนะพี่ฝนนะ
ก็ใช่ไงก็เขาบอกว่าต้องมาเรียนตอนกลางคืนน่ะ
บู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  โบบอกว่าวันนี้มันวันอาทิตย์ไม่มีใครเปิดหรอกพรุ่งนี้วันจันทร์ลงมาดูใหม่ดิ
เอาตกลงวันนี้วันอาทิตย์ไม่ใช่วันศุกร์เหรอ
จริงด้วยวันนี้วันอาทิตย์ก็วันอังคารเราจะต้องสอบนี่นะ
ถ้าอย่างนั้นตัดสินใจใหม่
ตัดสินใจอะไรพี่ฝน
ค่อยมาใหม่ก็แล้วกัน
งั้นคงต้องแบบนั้นแหละมาใหม่วันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้แล้ว
วันพรุ่งนี้แล้วตอนนี้เลิกเรียนแล้วด้วย
ใช่เลิกเรียนแล้วไปกินข้าวก่อน
จะไปกินข้าวก่อนได้ไงพี่ฝนเราต้องรีบไปลงทะเบียนเรียนก่อนสิ
เราจะต้องลงทะเบียนเรียนด้วยเหรอ
ใช่แล้วต้องรีบไปลงทะเบียนเรียนเดี๋ยวคนเข้าไปเต็มคลาสเราก็ไม่ได้เรียนพอดีกวดวิชานะ
จริงด้วยสินะ
ทำไมดูยุ่งยากจังเลยแค่เรียนกวดวิชาเองอะ
เพราะฉะนั้นนะนะเราอาจจะต้องตั้งใจเรียนมากกว่านี้นะเราจะได้ไม่ต้องไปเรียนตอนเย็นเพิ่มเติมนะพี่ฝนเหนื่อยอะ
คนเยอะมากเลยทำไมคุณครู ยืนอยู่หน้าชั้นคนเดียวล่ะ
สวัสดีนะจ๊ะนักเรียนวันนี้พวกเราจะมาเรียนวิชาภาษา ไทย
สวัสดีครับคุณครูคือผมมาเรียนกวดวิชานะครับ
โอ้วันนี้มีนักเรียนใหม่มาด้วยนะคะงั้นเชิญนั่งด้านในได้เลยนะจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณครูแต่ว่าไม่ได้มาแค่ผมคนเดียวนะครับยังมีพี่ฝนโบ้กับปุ๊กปิ๊กด้วยนะครับ
ได้เลยจ้ายินดีต้อนรับทุกคนนะจ๊ะมีที่ว่างหลายที่เพราะฉะนั้นเชิญนางได้เลยนะจ๊ะวันนี้เราจะเริ่มเรียนกันแล้ว
เอาล่ะนะเริ่มเรียนแล้วพี่เอกจะต้องเรียนกวดวิชาแล้วก็ไปสอบให้ได้เกรดดีๆให้ได้เลย
ใช่พี่ฝนก็จะตั้งใจเรียนเหมือนกัน
บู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 
ข้างหลังน่าจะเสียงดังสิจ๊ะ
โบ้เบาๆหน่อย
ข้อนี้ทำแบบนี้นี่เองปุ๊กปิ๊กฉันทำได้แล้ว
ฉันว่าพอมาเรียนกวดวิชาแล้วเหมือนเขาจะมีเทคนิคเพิ่มใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่นะนะแต่ความจริงแล้วนะฉันอยากจะเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าใจที่โรงเรียนมากกว่า
แล้วทำไมถึงไม่ตั้งกลุ่มติวขึ้นมาล่ะ
ตั้งกลุ่มติวอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวค่อยไปตั้งทีหลังก็ได้ตอนนี้เรียนไปก่อนพรุ่งนี้สอบไม่ใช่เหรอ
ข้อนี้นะคะกบวกกับสระอาอ่านว่า
อ๋อ กออากาครับ
เดี๋ยวก่อนนะทำไมง่ายจังเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะง่ายขนาดนี้
ต่อไปเป็นคณิตศาสตร์นะคะ
คณิตศาสตร์แล้วเหรอนี่ติวภาษาไทยจบแล้วเหรอเนี่ย
ต่อไปนะคะคณิตศาสตร์นี่จะยากมากๆเลยสองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่คะ
คือว่าสองบวกสองเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาคิดก่อนสองหนึ่งสอง
ไม่ต้องไม่ต้องแล้วพี่ฝนลูก
รู้อะไรพี่ฝน
สองบวกสองเท่ากับ เท่ากับสี่
อย่านานอย่านานเท่ากับสี่ครับคุณครู
เก่งมากเก่งเก่งมากเลยค่ะ
คุณครูคุณครูครับผมตอบถูกใช่ไหมครับ
ตอบถูกมากค่ะตอบถูกเร็วมากด้วยนะคะนักเรียนที่มาใหม่สองคนเก่งมากๆเลยค่ะคุณครูดีใจจังเลยนะคะ
รู้สึกว่าบทเรียนนี้จะง่ายไปหรือว่าพวกเราเก่งขึ้นกันเนี่ยพี่ฝน
พี่ฝนคิดว่าพวกเราเก่งขึ้นอย่างแน่นอนแหละ
เบอเบอเบอบู
เดี๋ยวก่อนโบเริ่มมีปัญหาแล้ว
ฉันว่าเดี๋ยวเราคงต้องพักเบรกก่อนนะฉันหิวข้าวแล้วนะ
นั่นไงโบเริ่มมองออกไปนอกหน้าต่างแล้ว
มองออกไปนอกหน้าต่างแล้วงั้นเหรองั้นเดี๋ยวเราเราต้องไปพักกันก่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่โบดูท่าทางน่าจะหิว
ถ้าอย่างนั้นเราก็หมดเบรกนี้เรากลับบ้านกันดีกว่าเย็นแล้วเหรอ
แต่เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนสงสัยอ่ะ
อะไรพี่ฝน
บทเรียนที่เราเรียนเมื่อกี้เนี่ยง่ายเกินไปแล้วก็เป็นบทเรียนสมัยก่อนด้วย
ทำไมสมัยก่อนนะ
รู้สึกว่าจะเป็นบทเรียนสมัยก่อนนะไม่ใช่สมัยนี้นะ
อืมก็จริงนะว่าแต่ว่า เราจะต้องไปในชุดนี้ใช่ไหม
ไปต่อเหรอ
เขาบอกว่าให้ไปเรียนต่อช่วงเย็นน่ะ
จริงด้วยสินะ แต่ว่าทำไมรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้แฮะ
ฉันก็ว่าแปลกๆเหมือนกันจะทักตั้งแต่แรกแล้วว่าทำไมคนที่นั่งเรียนอยู่ทั้งหมดไม่เห็นมีใครตอบคำถามเลยมีแต่พี่เอกกับพี่ฝนสองคน
แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้สึกแปลกมากกว่านั้นอีก
แปลกยังไงอ่ะ
เริ่มแปลกตั้งแต่ที่นายแล้วปุ๊กปิ๊ก
ทำไมอ่ะ
นายนายเป็นไร
อ๋อฉันไม่ได้เป็นไรฉันอ่ะจริงด้วยทำไมฉันอยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมพี่คนนี้เขาจะต้องมาเดินบริเวณนี้ตอนเย็นทุกครั้งเลย
เขาก็เดินทุกวันนะพี่ฝน
ไม่ใช่เดินทุกวันเข้าใจแต่เขามาเดินเวลาที่เรามาเรียนพิเศษทุกวันเลย
ต้องรีบไปนั่งเรียนแล้วนะวันนี้วันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้จะสอบแล้วนะ
นั่งเรียนได้แล้วนะจ๊ะ
มาแล้วครับคุณครู
โบไปนั่งเร็วเข้า
บู ข้อนี้ทำแบบนี้นี่เอง วิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ เขาบอกว่าโลกของเรามีสีอะไร
โลกของเรามีสีฟ้า
พี่เอกตอบว่าสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเหรอ
ใช่เพราะมีแค่สีน้ำเงินกับสีน้ำตาล
ตกลงว่าโลกของเรา ไม่ใช่แล้ว
ทำไมอ่ะ
โลกของเราถ้ามองไกลๆจะกลายเป็นสีฟ้านะใช่
เรื่องนั้นนะไม่เถียงหรอกเพียงแต่ว่าเขามีให้เลือกแค่สีน้ำเงินสีน้ำตาลแล้วก็สีม่วงพี่เอกก็ต้องเลือกสีน้ำเงินสิพี่ฝนเพราะว่าโลกเราสีน้ำเงิน
อ๋อเข้าใจแล้วใกล้เคียงใช่ปะ
ใช่แล้วใกล้เคียงว่าแต่ว่า เดี๋ยวเราจะได้พักกินข้าวไหมเนี่ย
ได้พักอย่างแน่นอนเลยแต่คุณครูก็บอกว่าวันนี้ดึกหน่อยนะ
ดึกหน่อยเหรอ คุณครูครับวันนี้เลิกกี่โมงครับเนี่ย
วันนี้เลิกสี่ทุ่มจ้ะ
เลิกสี่ทุ่มนี่คือกลับบ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่จ้าวันนี้ไม่มีพักนะจ๊ะ
ไม่มีพักได้ยังไงครับตามตารางเดี๋ยวตารางนี่เขาเขียนว่าพักสี่ทุ่มไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องจ้ะ
อ๋อข้อนี้ตอบแบบนี้นี่เองง่ายจังเลย
ใช่เริ่มง่ายง่ายมากเลยด้วย
คุณครูครับมันมันถึงเวลาพักเบรกแล้วครับเราไปกิน
ถึงเวลาพักแล้วล่ะจ๊ะ
ไปกินข้าวกันดีกว่าพี่ฝน
เหนื่อยจังเลยพี่ฝนอยากกลับบ้านแล้ว
ใช่แล้วเหนื่อยมากฉันหลับแล้วนะ
ความจริงแล้วเราไม่ต้องไม่ต้องติวดึกขนาดนี้ก็ได้นะ
แต่ว่าพรุ่งนี้สอบพี่ฝน
ความจริงแล้วเราควรอ่านหนังสือมาตั้งแต่เนิ่นๆมากกว่าไม่ใช่มาอ่านแค่ตอนนี้นะ
อ่านไม่รู้เรื่องนี่นะเร็วเข้ารอบสุดท้ายแล้วเอ๊ะ
เดี๋ยวก่อน
มีอะไรหรอ
รู้สึก แปลกๆนะ
ทำไม ทำไม ทำไมเพื่อนเราถึง มีอะไรแปลกๆไปแน่เลยพี่เอกพี่เอกนึกไม่ออกอะ
พี่ฝนก็นึกไม่ออกเหมือนกัน ใครหลับ
ปุกปิ๊กหลับงั้นเหรอ
<laughs> ปุ๊กปิ๊กนายจะมาหลับตอนนี้ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนดูนี่สิ ทำไมในห้องเรียนทุกคน เปลี่ยนไปหมดเลย
ใครที่เสียงดังตรงนั้น
เออขอโทษครับขอโทษครับคุณครู
เบาเสียงหน่อยนะจ๊ะตอนนี้เราจะต้องรีบเรียนหนังสือกันแล้วล่ะจ้ะ
พี่ฝนรีบทำรีบทำข้อสอบข้อนั้นเร็วเข้า
ทำไมข้อสอบอันนี้ยากจังเลย
คุณครูครับข้อสอบข้อนี้ทำยังไงครับ
ก็เมื่อกี้นี้สอนไปแล้วยังไงล่ะจ๊ะ
เออพี่ฝนตอบถูกหรือเปล่าเนี่ย
ตอบไม่ถูกวันนี้จะไม่ได้พักนะจ๊ะ
ไม่ได้พักหรอกครับแต่ตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้วนะครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะจ้ะเที่ยงคืนถูกต้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับมีโทรศัพท์ฮัลโหลครับ เอ่ออาจารย์มะเหมียวโทรมาทำไมเนี่ย ฮัลโหลอาจารย์ครับ
วันนี้พวกนายอยู่ไหนกันเนี่ยทำไมไม่มาช่วยงานฉันอ่ะ
คือว่าพรุ่งนี้ผมจะสอบก็เลยเข้ามาติวที่โรงเรียนกวดวิชาของอาจารย์นะครับ
โรงเรียนกวดวิชาของฉันอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วอ้าวข้างหน้าเขียนว่า โรงเรียนกวดวิชามะเหมียว
โรงเรียนกวดวิชามะเหมียวแต่โรงเรียนกวดวิชาของฉันแค่วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ตอนกลางวันแค่นั้นนะมะเหมียว
แล้วที่นี่ทำไมมีกลางคืนล่ะครับอะ
นายน่าจะมาผิดวัน
มาผิดวันได้ยังไงอะ มาเร็วเข้าโบ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ บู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 
คือว่าข้อนี้ตอบไม่ได้เลยนะคะ
คือเกิดอะไรขึ้นกันนะ อาจารย์ครับ
มีอะไรเหรอจ๊ะ
คือว่าเมื่อกี้ผม อาจารย์มะเหมียวเขาโทรมาตามนะครับ
อาจารย์มะเหมียวคือใครล่ะ
แล้วเขาบอกว่า โรงเรียนกวดวิชาเปิดแค่วันเสาร์กับอาทิตย์แล้วก็กลางวันนะครับอาจารย์
ก็ใช่ยังไงก็ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนกวดวิชาของอาจารย์มะเหมียว
อ้าวแล้วที่นี่กวดวิชาเกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
ที่นี่คือโรงเรียนกวดวิชาของฉันแห่งโลกปีศาจจะสอนเฉพาะลูกหลานของปีศาจเท่านั้นตอนกลางคืนจ้ะ
ฮะ โรงเรียนกวดวิชาปีศาจ
ถูกต้องจ้าเธอมาผิดที่แล้วล่ะ
ผมมาผิดที่แล้วล่ะครับ
ถูกต้องจ้า
แย่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนกวดวิชาธรรมดาแต่เป็นโรงเรียนกวดวิชาปีศาจพี่ฝน
งั้นตัดสินใจแล้ว
เราเพ่นจากที่นี่กันดีกว่า
เร็วเข้าปุ๊กปิ๊กนายจะมาหลับตอนนี้ไม่ได้นะ
แล้วทำไมต้องวิ่งตามมากันด้วยล่ะครับเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วยเขาตามเราไม่หยุดเลยพี่ฝน
แล้วเราจะไปทางไหนดีอะ
เราควรวิ่งกลับบ้าน
กลับบ้านนะ
กลับบ้านสิอยู่ตรงนี้ทำไมล่ะรีบกลับไปก่อนเร็วเข้า
ปุ๊กปิ๊กตื่นก่อนได้ไหมอะ
บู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 
บอกว่าไงอะ
เหมือนโบจะบอกว่าปุ๊กปิ๊กหลับสนิทเลย
แบบนี้ทุกทีเลย